수백 번 성공한 적 없는 고백, 자신감이 없는 I should I just go back. 반드시 고백한단 말만 하면 무인디에 네 앞에서 될 수 없는 나의 고개.
สวัสดีครับ พวกเรา DP Growth ครับสำหรับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ พวกเรามีงาน meeting ชื่องานว่า Second Meeting DP Growth Welcome to Freshy Heart สองพันสิบเจ็ด นะครับ เย้ ก็ งานนะครับจัดที่ร้าน Makerdimetro นะครับ สาขาสุขุมวิท ร้อยเจ็ด นะครับ ก็คือแถวแถว บี ที เอส Bearing นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้จับจองบัตรนะครับ บัตรราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รายละเอียดที่หน้าเพจ DP Growth Cover ก็อต เซเว่น ได้เลยนะครับ มากันเยอะๆนะจ๊ะ ในงานมีอะไรบ้างเอ่ยคร่าวๆหน่อยอ้อมีข้าวครับ
เออ มีข้าว
เออ
มีน้ำครับผม
มีน้ำด้วย
มีโชว์
มีโชว์โชกุน
ขอบคุณนะครับผม
นะครับ ใครแปลกใจนะครับว่าโชกุนไปไหนนะครับ วันนี้โชกุนมานะครับ โชกุนก็มาแล้ว
ต้องแต่งเลยนะเนี่ย น่ากลัวเลย
เย้
หนึ่งสองสาม
เย้ และเย้
เย้
แล้วใครแล้วใครที่แปลกใจนะครับว่าพลไปไหนนะครับพลก็มาเช่นกันนะครับ เย้ เย้ มาเออ
ทีทีเฮียเลย
เย้แล้วก็มาครบแล้วนะครับแปดคนนะครับ ใครที่อยากพบกับพวกเรานะครับ พลชีต้า กาลกัส หมูแชมป์ตุ๊กตาหมีตัวนี้นะครับ แฟรงค์พี่นกนะครับ แล้วก็โชกุนนะครับ มาพบกันได้ที่งาน meeting พวกเราวันที่ ยี่สิบหก นี้นะจ๊ะ
อ่า แต่ถ้าไม่อยากมาพบพวกเราก็แดกฟรีนะครับมากลับบ้านครับ
เอาใหม่นะครับ
อะไรของมึงเนี่ย
ติต้าครับมาพบกันได้วันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ที่ร้าน Makerdimetro สาขาสุขุมวิท ร้อยเจ็ด แล้วมากันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับคนที่ไม่มานะ
มา
เสียใจแน่นอน เพราะว่าปีนี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช่
หนึ่งคือ หน้าเราเปลี่ยนนะ
ใช่
แก่ขึ้นนะครับผม
แก่ขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่
แล้วก็รับรองว่าเพื่อนๆที่บอกว่าไฮไลท์ของ meeting เราเนี่ยเป็นเป็นอะไรนะ เป็นละคร ปีนี้ก็มีนะครับ
มีนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องไปรอชมกันนะครับผม
ตาม นะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาแล้วเนาะรับรอง สามสิบ คนแรกนะครับ จะได้รับของรางวัลสุดพิเศษจากพวกเราไปด้วยนะ
ใช่แล้ว
นั่นก็คือไม่บอก
ไม่บอกนะครับพี่นกมีอะไรพูดหน่อยไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ตัดบทง่ายๆเลยทีเดียวนะครับผม
นะครับ ครับใครอยากดูพี่นกนะครับ พูด
มากกว่าหนึ่งอย่างครับผม
มากกว่านี้ นะครับ สนุกมากกว่านี้ไปเจอกันที่งานนะครับ รับรองวันนั้น หล่อทุกคนสวยทุกคน
ฮะ
ผมยาว
แค่นี้แหละ
มีงงหมดเลย
ไทยแลนด์บ๊ายบาย
เออ